สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S Sister นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบห้า สิงหาคม เป็นการอ่านดาวจรหรือภาพรวมทั่วๆไป ไม่ใช่ดาวพื้นดวงเกิดเฉพาะเจาะจงรายบุคคล ฉะนั้นอาจจะมีตรงหรือไม่ตรงกับบางท่าน อย่างไรก็ขอขอบคุณสำหรับการกดเข้ามารับชมนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกการกด Subscribe แล้วก็ยินดีต้อนรับสำหรับท่านที่กดเข้ามาฟังครั้งแรกนะคะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดาวระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ถึง สิบเจ็ด สิงหาคม คลิปนี้จะมีความต่อเนื่องจากคลิปที่เพิ่งจบไปค่ะ ดาวสี่ดวงที่เดินวิปริต นั่นคือคลิปที่รวบรวมเกณฑ์ร้ายต่างๆนะคะ ที่คุณควรจะทราบ จากนี้ไปจนถึงสิ้นปี แล้วก็ต่อด้วยคลิปนี้ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าพอตีความดาวทั้งจักรราศีแล้ว เกณฑ์ร้ายต่างๆเหล่านั้นมันจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เราพยากรณ์อยู่นี้ไหม เพราะว่าอิทธิพลของดาวบางดวงกินระยะเวลานานค่ะ มันอาจจะส่งผลช่วงเวลาไหนก็ได้ ไม่ใช่ว่าส่งผลเสียแล้วก็จะต้องเกิดขึ้นตลอดเวลานะคะ เราจะพิจารณาจากดาวทั้งจักรราศีที่เข้ามากระตุ้นด้วย อันดับแรกเลยนะคะ ให้คุณสังเกตภาพรวมของดาวแบบง่ายๆด้วยตัวคุณเอง พอคุณเห็นแล้วคุณจะทราบได้เองเบื้องต้นค่ะ ว่าเดือนนี้ฉันจะหนักหรือว่าเบา หรือว่าทิศทางในการพยากรณ์จะออกไปในรูปแบบไหน ดูจากชื่อภพเรือนค่ะ อริ มรณะ วินาศ เป็นภพเรือนที่ส่งผลในเรื่องของอุปสรรคปัญหาความเสียหาย ฉะนั้นเมื่อใดที่คุณเห็นว่ามีดาวเข้าไปตกอยู่ในภพเรือนเหล่านี้ ไม่ใช่ว่าจะเสียทั้งหมดนะคะ แต่ว่ามีบางเรื่องที่คุณจะต้องตั้งรับ สำหรับลัคนาราศีกรกฎ คุณมีดาวเสาร์อยู่ในภพมรณะนะคะ ยาวๆไปอีกร่วมสองปีค่ะ และช่วงที่พยากรณ์อยู่นี้ดาวอาทิตย์ก็ยังคงอยู่ในภพวินาศ ฉะนั้นก่อนวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนะคะ เงินของคุณจะต้องมีให้ไหลออกตลอด ช่วง สามสิบ วันที่ผ่านมา มีสิ่งที่คุณจะต้องจ่ายนอกเหนือจากค่าใช้จ่ายประจำ นี่จึงเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะ ให้คุณเห็นภาพ ว่าเวลาที่ดาวตกอยู่ในภพเรือนที่เสียมันส่งผลอย่างไร เมื่อดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณ ความเสียหายมันจึงไปอยู่ในรูปแบบของค่าใช้จ่ายค่ะ แต่พอวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมเป็นต้นไปนะคะ ดาวอาทิตย์จะย้ายเข้ามากลุ่มลัคนาแทน ได้มาตรฐานเป็นมหาจักรค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าค่าใช้จ่ายของคุณจะลดลงไหม แล้วก็มีดาวพระเกตเข้ามาเสริมกำลัง และอีกหนึ่งภพเรือนนะคะ ที่จะมีผลกระทบกับคุณอย่างเห็นได้ชัด นั่นก็คือภพกระดุมพระค่ะ ช่วงที่พยากรณ์อยู่นี้นะคะ สิบเจ็ด กรกฎาคมถึง สิบเจ็ด สิงหาคม จะมีดาวเข้ามากลุ่มร่วมกันถึงสามดวง แล้วก็อยู่ในภพที่มีดาวคู่ศัตรูส่งกำลังถึงกัน ดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะแล้วก็ปุตตะ เป็นดาวธาตุลมค่ะ เข้ามาอยู่ในภพธาตุไฟ ลมมาเจอไฟนะคะ หมายถึงมีพลังขับเคลื่อนอะไรบางอย่าง กลุ่มร่วมกับดาวอีกสองดวงที่กำลังเดินผิดปกติ นั่นก็คือดาวศุกร์แล้วก็ดาวพุธ มีดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งตรงกันข้ามเล็งมาแบบมีอานุภาพมากค่ะ และดาวบาปเคราะห์ดวงอื่นๆนะคะที่ตีโกนถึง โดยรวมแล้วนะคะ ดาวทั้งจักรราศีส่งกำลังถึงกันหมดเลย อันไหนแยกทายได้เราจะแยกทายค่ะ อันไหนแยกทายไม่ได้เราจะตีความเขาไปพร้อมๆกัน เพราะว่าดาวกระทบชิ่งกันหลายดวง ดาวอังคารนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นดาวบาปเคราะห์ แต่ก็มีความสำคัญกับพวกคุณไม่น้อยค่ะ โดยอิทธิพลของดาวนะคะ จะเกี่ยวกับเรื่องของการงานอาชีพของคุณเป็นหลัก อยากรู้ว่าช่วงนี้งานจะเป็นอย่างไร ตกงานแล้วจะได้งานไหม หรือว่าควรจะตัดสินใจไปในทิศทางไหนที่เกี่ยวกับเรื่องของการทำธุรกิจลงทุน ดูอิทธิพลของดาวใหญ่ๆ แล้วก็มาตามดูที่ดาวอังคารนี่แหละค่ะ กับองค์ประกอบอื่นๆที่เข้ามากระทบด้วย และการที่จะได้อะไรดีๆจากดาวบาปเคราะห์นะคะ มันก็ไม่ใช่จะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ง่าย โดยเฉพาะดาวอังคาร เป็นดาวตัวแทนของความกล้าหาญ กล้าได้กล้าเสีย ความขยันมีมานะพยายาม และสำหรับลัคนากรกฎนะคะ ถ้าในพื้นดวงกำเนิดใคร ดาวอังคารคุณได้มาตรฐานดีๆค่ะ ทักษะเป็นเดชเป็นสีหรือว่าเข้ามากุมลัคนาอยู่ในตำแหน่งของแม่ธาตุก็ได้ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกที่ทำงานออกแนวบู๊บู๊หน่อยค่ะ กล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจมีความเด็ดขาด สุภาษิตที่ว่านะคะ ความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดนี่จะใช้กับกรกฎไม่ได้เลยค่ะ เพราะกรกฎความรู้แค่ครึ่งหัวก็ลงมือทำแล้วค่ะ จะไม่รอให้ความรู้ท่วมหัวและลงมือแน่นอน อันนั้นไม่ใช่พวกคุณ วิธีของกรกฎนะคะ จะเป็นการลงมือทำ เรียนรู้แล้วก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปพร้อมๆกัน ไม่สำเร็จก็ไม่เป็นไร ล้มแล้วก็ลุกใหม่ด้วยตัวเองตลอด เกณฑ์ของการที่คุณจะมองเห็นโอกาสหรือว่าช่องทางที่จะต่อยอด เพิ่มช่องทางที่จะมีรายได้ หรือว่าการได้รับการเอื้อประโยชน์ การชี้แนะจากใครบางคนก็ได้ค่ะ ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม ช่วงนี้พยายามเข้าสังคมนะคะ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นในทางสร้างสรรค์ให้มันหลากหลายเข้าไว้ และในด้านที่ดาวกุมร่วมกับดาวพุธแล้วก็ดาวศุกร์ที่กำลังเดินช้าแล้วก็หยุดนิ่งอยู่กับที่ อีกทั้งอยู่ในภพที่ไม่ส่งเสริมในเรื่องของธาตุ ดาวพุธกับดาวศุกร์เป็นดาวธาตุน้ำค่ะ น้ำมาเจอไฟ ฉะนั้นภาระรับผิดชอบนะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องในบ้านคนในครอบครัว โดยเฉพาะกับคนที่อายุน้อยกว่า กับลูกกับหลาน ลูกน้อง หรือว่าสัตว์เลี้ยงก็ได้ที่เขาอาจจะเจ็บป่วย หรือว่ามีเรื่องให้คุณจะต้องเข้าไปเป็นธุระจัดการให้ อุปกรณ์ของใช้ในบ้านบางอย่างก็อาจจะชำรุดเสียหายค่ะ มีเหตุให้คุณจะต้องเสียเงินซ่อมแซม แต่ก็โดยภาพรวมแล้วก็ไม่น่าจะหนักเท่า สามสิบ วันที่ผ่านมาแน่นอน และดาวพุธในตำแหน่งนี้ก็ได้มาตรฐานถึงสามอย่างค่ะ เป็นราชาโชค มหาจักร อุจจาวิราช เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศแล้วก็สหัชชะ ดีส่วนดีเสียส่วนเสียนะคะ และที่สำคัญดาวทั้งสามดวงนี้ก็มีดาวเสาร์เล็งอยู่ในภพมรณะ เกณฑ์ของการที่คุณจะไม่ค่อยได้อยู่ติดที่ค่ะ มีโอกาสที่จะได้เดินทางไกล จะเป็นต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศก็ได้ หรือว่ามีญาติพี่น้องเดินทางไปมาหาสู่กัน ช่วงเวลานี้คุณควรจะพบปะผู้คนให้มากกว่าช่วงที่ผ่านมานะคะ สังคมเพื่อนฝูงคนรู้จัก จะนำพาคุณไปพบเจอสังคมคนรู้จักใหม่ๆค่ะ มีเรื่องของการเปิดรับสิ่งใหม่ๆเข้ามา ช่วงนี้อย่าเก็บตัว ใครชวนไปไหนคุณไปค่ะ เดี๋ยวมันจะเป็นจุดเชื่อมโยงบางอย่างที่จะนำพาคุณไปต่อได้เอง ดาวพุธนี้ก็ยังเกี่ยวกับเรื่องของการค้า การขาย การสื่อสารเจรจา สายงานที่เกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้นะคะ จะได้รับการกระตุ้นหรือว่าส่งเสริมมากเป็นพิเศษ การค้าการขายก็ดูเรื่องของภาพลักษณ์สินค้าให้ดูดี การสื่อสารการประชาสัมพันธ์ก็ทำให้มีประสิทธิภาพให้ทันยุคทันสมัยค่ะ พวกงานที่เป็นวิชาการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานที่ปรึกษา อาจารย์ ทนายความประชาสัมพันธ์ ทุกอาชีพคุณสามารถทำการสื่อสารให้ไม่เป็นเรื่องน่าเบื่อได้ค่ะ สร้างความแตกต่างมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว หาจุดขายใหม่ๆให้กับตัวเอง สายงานอาชีพตัวแทนนายหน้าช่วงนี้พูดเป็นเงินเป็นทองค่ะ และในส่วนที่ดาวอังคารกับดาวศุกร์เป็นดาวคู่ศัตรูแตกหักกับดาวเสาร์นะคะ คุณค่อนข้างที่จะมีเรื่องวุ่นวายกับเรื่องของคนอื่นมากกว่าเรื่องของตัวเองพอสมควร ภพมรณะนี่นอกเหนือจะหมายถึงเรื่องของทรัพย์สินมรดก ก็ยังจะหมายถึงเรื่องของสุขภาพค่ะ การเจ็บไข้ไม่สบาย อุบัติเหตุผ่าตัด การโยกย้าย การหย่าร้าง การเดินทางไกล ฐานะหรือว่าการเงินของคู่ครองคนรักก็ได้ คุณจะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่ว่ามานี้ค่ะ ดาวเสาร์นี่คือตั้งป้อมเป็นศัตรูกับดาวอังคารแล้วก็ดาวศุกร์เลยนะคะ โดยเฉพาะช่วงที่ดาวเสาร์เดินผิดปกติ หลายๆอย่างของปัญหาจะถูกนำพามาจากผู้อื่น แล้วก็เป็นปัญหาที่จะมีความยืดเยื้อค่ะ ต้องดูนะคะว่าดาวคู่ศัตรูจะย้ายออกไปเมื่อไหร่ เพื่อที่ว่าอิทธิพลของดาวที่ส่งผลร้ายจะได้เบาบางลง ฉะนั้นช่วงที่พยากรณ์อยู่นี้นะคะ จนถึงวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ต้องทำใจเผื่อไว้ได้เลยค่ะ แล้วก็ต้องใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท และในส่วนของดาวพุธนะคะ ที่เป็นดาวคู่สมพลกับดาวเสาร์ จะมีเกณฑ์ที่ดีตรงส่วนนี้แทรกเข้ามาค่ะ อิทธิพลของดาวคู่ศัตรูก็ปล่อยให้เขาทำหน้าที่ไปนะคะ แต่ว่าเกณฑ์นี้จะมีสิ่งที่คุณสามารถพึ่งพา หรือว่าประคับประคองคุณจากเกณฑ์รายได้ ลักษณะจะเป็นเส้นขนานตีคู่กันไปเกิดขึ้นได้พร้อมๆกัน ไม่ว่าจะเป็นการพึ่งพาในรูปแบบไหน จะทางตรงหรือว่าทางอ้อม คุณจะยังมีพี่ๆน้องๆบางคนนะคะ ที่คุณยังสามารถพึ่งพาได้ ไม่ได้แบกรับปัญหาทุกอย่างแต่เพียงผู้เดียว เขาอาจจะช่วยได้ตามกำลังของเขาค่ะ เพราะว่าดาวพุธกับดาวเสาร์เขามีส่วนที่เกื้อหนุนกันอยู่ และอันนี้ก็เป็นเพียงแค่การยกตัวอย่างนะคะ คุณลองเอาสิ่งที่เราตีความไปเปรียบเทียบกับเรื่องของคุณดูค่ะ ว่ามีประเด็นไหนที่มันสอดคล้องกับเรื่องของคุณได้บ้าง เพราะว่าเราไม่สามารถยกตัวอย่างทุกเรื่องให้ตรงกับทุกคนได้ มาถึงดาวเด่นของคลิปนี้กันนะคะ ดาวอาทิตย์ เป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะ หมายถึงการเงิน รายรับรายจ่าย เข้ามาอยู่ในภพตนุตัวตนของคุณ อย่างนี้เรียกว่าเงินเข้ามาทับตัวค่ะ จะต่างจากช่วงก่อนหน้านี้หน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคะ ได้มาตรฐานเป็นมหาจักร มีดาวพระเกตเข้ามาเสริมกำลัง ปกติดาวพระเกตไม่มีภพเรือนเป็นของตัวเองค่ะ เข้าไปอยู่ในภพเรือนไหนก็จะตามดาวเจ้าเรือนไปด้วย แต่สำหรับดาวจันทร์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนตนุดาวประจำตัวของคุณ เราไม่ได้เอามาใช้พยากรณ์ดาวจรภาพรวมแบบนี้นะคะ เพราะว่าดาวจันทร์เดินเร็วมาก จะย้ายราศีทุกๆสองวันครึ่ง เอามาจับทางอะไรไม่ได้ค่ะ ใส่ไว้ให้รู้เฉยๆนะคะว่าเขาเป็นเจ้าของภพเรือน แต่สำหรับการพยากรณ์ดวงชะตากำเนิดของแต่ละคน ดาวจันทร์มีความสำคัญมากค่ะ ฉะนั้นตรงส่วนนี้นะคะ อิทธิพลของดาวพระเกตจึงให้น้ำหนักไปที่ช่วยเข้ามาเสริมกำลังดาวที่เข้ามากลุ่มร่วมด้วยแทน ดาวพระเกตเป็นดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของจิตวิญญาณ ความรู้สึกนึกคิด จะคิดสร้างสรรค์หรือว่าคิดฟุ้งซ่านเป็นไปได้หมดค่ะ คุณจะมีการขับเคลื่อนในเรื่องของความคิดมากเป็นพิเศษค่ะ ฝักใฝ่คอยมองหาจังหวะโอกาส สิ่งที่จะต่อยอด หรือว่าอยากหาทำอะไรใหม่ๆอยู่เสมอ เรียกได้ว่าหมกมุ่นคิดอยู่กับแต่เรื่องเงินเงินทองทองเลยก็ว่าได้ค่ะ ดีนะคะ ไม่ใช่ไม่ดี เพราะว่าคุณใช้ความคิดไปกับเรื่องของการทำมาหารายได้ จะมีความทะเยอทะยาน มุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จ และถ้าพูดถึงภพตนุนะคะ ความหมายของภพเรือนนี้ก็จะเกี่ยวกับสถานะตัวตนของคุณเป็นหลัก สิ่งต่างๆใกล้ตัว ความเป็นอยู่ของคุณก็ได้ หรือว่าคนรอบข้างที่มีอิทธิพล มีบทบาท มีความเกี่ยวข้องกับคุณ แหล่งรายได้แล้วก็ค่าใช้จ่ายของคุณตรงนี้จะเป็นจุดเชื่อมโยงค่ะ ดาวอาทิตย์เป็นดาวธาตุไฟ เข้ามาอยู่ในตำแหน่งของแม่ธาตุน้ำ ไฟมาเจอน้ำนะคะ ไม่ค่อยส่งเสริมในเรื่องของธาตุสักเท่าไหร่ แต่ว่าความเป็นมหาจักรค่ะ เขาก็จะไปส่งเสริมคุณในเรื่องของความมีมานะพยายาม สู้ไม่ถอยค่ะ ดาวการเงินเข้ามากุมลัคนายังไงก็มีข้อดีนะคะ แค่ว่ากว่าจะได้มันก็ต้องเหนื่อยหน่อย ถ้าคุณเป็นพนักงานบริษัท แล้วก็มีความเชี่ยวชาญชำนาญในงานของตัวเองมากพอแล้วนะคะ คุณต้องเริ่มมองหาการเติบโตในด้านอื่นๆค่ะ หรือว่าหาเทคนิควิธีพลิกแพลง การทำงานในรูปแบบที่แตกต่างออกไป อาชีพของเราแต่ละคนหลากหลายนะคะ เราคงยกตัวอย่างให้ได้ไม่หมด แต่สิ่งที่อยากจะพูดถึงก็คือ หนึ่ง หาวิธีทางลัดในการทำงานค่ะ ดูว่างานของคุณสามารถที่จะอยู่ในรูปแบบนี้ได้ไหม หรือว่า สอง ทำผลงานให้มีประสิทธิภาพโดดเด่นขึ้นมาด้านใดด้านหนึ่งค่ะ กำลังจะบอกว่าชั่วโมงนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในฐานะลูกจ้างหรือว่าเจ้าของกิจการ ถ้าคุณมีเป้าหมายที่อยากจะเปลี่ยนแปลง คุณควรที่จะหาความแตกต่างบางอย่างให้มันโดดเด่นขึ้นมาค่ะ เพราะว่าความเป็นมหาจักรนี้นะคะ มันไม่ใช่ว่าคุณจะทำอะไรแบบเดิมๆแล้วฟ้าจะประทานมา และก่อนที่เราจะไปมุ่งมั่น เราก็ต้องกำหนดทิศทางให้ชัดเจนก่อนค่ะ ถ้าใครเจอแล้วนะคะ ก็มุ่งมั่นทำต่อไปได้เลย การที่จะได้รับอานิสงส์ที่ดีจากดาวอาทิตย์ ที่จริงแล้วค่อนข้างที่จะจับต้องได้นะคะ แต่ว่าผลตอบแทนก็ใช่ว่าจะต้องอยู่ในรูปของเงินก้อนใหญ่ก้อนโตเสมอไป บางทีมันเป็นเรื่องของผลงาน ความดีความชอบ การสะสมประสบการณ์ ชื่อเสียง การเป็นที่รู้จักยอมรับก็ได้ และในส่วนของดาวอาทิตย์ก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียค่ะ เพราะว่ายังคงถูกรบกวนจากดาวบาปเคราะห์อย่างมฤตยูและก็ราหู ฉะนั้นตรงจุดนี้มองว่าดาวอาทิตย์ยังไม่สามารถเปล่งประกายได้อย่างเต็มที่ แต่ในด้านที่ดาวให้คุณมันก็ย่อมต้องมีอยู่แล้วค่ะ และในส่วนที่คุณจะต้องใช้ความมานะพยายามส่วนตัว มันก็จะตีคู่เกิดขึ้นไปพร้อมๆกัน และโดยเฉพาะราหูนะคะ ที่ยังคงรบกวนอยู่ในภพกัมมะ ก็ยังจะคงสร้างความผันผวนในเรื่องของการงานคุณได้ตลอดค่ะ ตราบใดที่ดาวราหูยังอยู่ในตำแหน่งนี้ จะมีช่วงขาขึ้นขาลงสลับไปมาตลอด บางคนก็เป็นในลักษณะที่เปลี่ยนงานบ่อย มาถึงภพสุดท้ายของเรากันแล้วนะคะ ภพกัมมะ ช่วงที่พยากรณ์อยู่นี้นะคะ จะเป็นช่วงสุดท้ายที่ดาวพฤหัสจะให้อานิสงส์ที่ดีได้อย่างเต็มที่ พอเข้าครึ่งเดือนหลังสิงหาคมนะคะ ก็จะเริ่มเดินช้าแล้วก็จะค่อยๆหยุดนิ่งอยู่กับที่ไปจนถึงสิ้นปี และอิทธิพลของดาวที่เด่นในช่วงเวลานี้ก็คือจุดที่ดาวตีโกนถึง กรกฎจะมีความเชื่อมโยงที่เกี่ยวกับบ้านที่อยู่อาศัยมากกว่าลัคนาอื่นค่ะ หลายๆท่านนะคะทำงานที่บ้านก็ประสบความสำเร็จได้ บ้านส่งเสริมในเรื่องของการหาทรัพย์หารายได้ แล้วก็มีหลายๆท่านนะคะที่เพิ่งจะออกจากงาน แล้วก็อยากที่จะมีอาชีพอิสระเช่นกัน ทุกๆอย่างต้องทำแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ โดยอิทธิพลของดาวคู่ศัตรูนะคะ มันจะยังต้องมีอุปสรรคแน่นอน เราอยากจะบอกอย่างนี้ค่ะ โดยเฉพาะท่านใดที่ยังไม่มีประสบการณ์นะคะ คุณอย่าเพิ่งคาดหวังความสำเร็จในการลงมือทำครั้งแรก มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วค่ะ อันนี้คิดง่ายๆตามหลักความเป็นจริงเลยนะคะ ไม่ต้องใช้โหราศาสตร์เข้ามาช่วยแต่อย่างใด บางทีมันเป็นเรื่องของการลงทุนเพื่อซื้อประสบการณ์ และคุณก็ต้องมั่นใจว่าคุณแบกรับความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นได้ บางคนเงินลงทุนหลักพันก็มีความหมายกับเขาค่ะ แต่ถ้าคุณไม่เริ่มคุณก็จะไม่มีก้าวแรก แต่ถ้าคุณมาเริ่มในช่วงที่ดาวคู่ศัตรูทำงานแบบนี้ เหนื่อยแล้วก็หนักแน่นอนค่ะ เอาเป็นว่าช่วงที่เราพยากรณ์อยู่นี้นะคะ สิบเจ็ด กรกฎาคมถึง สิบเจ็ด สิงหาคม ไม่เหมาะกับเรื่องของการลงทุนอะไรใหม่ๆค่ะ ไม่ต้องเชื่อเราก็ได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณของตัวคุณเอง และสำหรับท่านที่ว่างงานรองานใหม่อยู่นะคะ ช่วงนี้ต้องขยันเข้าสังคมพบปะเพื่อนฝูงค่ะ ไม่ใช่ว่าส่งใบสมัครแล้วจะรออยู่เฉยๆนะคะ มันขึ้นอยู่กับสังคม connection ของแต่ละคนด้วย อย่างที่บอกค่ะ อิทธิพลของดาวคู่ศัตรู มันไม่ง่าย แต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีโอกาส อย่างไรก็ขอให้พวกคุณโชคดีนะคะ ชั่วโมงนี้ไม่มีอะไรง่ายขึ้นค่ะ มีแต่เราที่จะต้องเก่งขึ้น และใช้ประโยชน์ของโหราศาสตร์เพื่อเป็นแนวทางนะคะ โดยที่มองทุกอย่างให้อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง เลือกที่จะเชื่ออย่างมีวิจารณญาณค่ะ เราเรียนโหราศาสตร์เรายังไม่ได้เชื่อทุกตัวอักษรในตำราเลย อะไรที่เราพิสูจน์ได้เราก็พิสูจน์ แล้วก็เลือกเฉพาะสิ่งที่เป็นประโยชน์มาใช้วางแผนเพื่อผ่อนหนักให้เป็นเบา เพราะว่าบางอย่างมันหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆ แต่ว่ามันช่วยผ่อนจากหนักให้เป็นเบาได้ ฉะนั้นวิจารณญาณจึงเป็นสิ่งสำคัญนะคะ และเส้นทางของเราแต่ละคนก็คงปฏิเสธไม่ได้ค่ะ ว่าส่วนหนึ่งมันก็เกี่ยวกับเรื่องของบุญกรรมที่ทำกันมาในอดีต แล้วก็เป็นสิ่งที่เรากลับไปเปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไรก็ไม่ได้ ฉะนั้นทำปัจจุบันให้ดีนะคะ ส่วนที่ต้องพัฒนาตัวเองเพื่อความอยู่รอดก็ต้องทำ ในขณะเดียวกันจิตใจก็ต้องขัดเกลาให้เจริญตามไปด้วยค่ะ เก่งไปพร้อมๆกับการมีศีลมีคุณธรรมนะคะ และความดีก็จะช่วยประคับประคองให้เราก้าวข้ามผ่านอุปสรรคปัญหาไปได้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ค่ะ แล้วก็ทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่อง ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจหรือว่ากดติดตาม ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ